สวัสดีครับ พบกับช่อง NEWMAN Channel นะครับผมก็ ก่อนอื่นเลยผมก็ อยากจะขอบคุณทุกคนที่กด Subscribe เข้ามานะครับ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันนะครับ วิดีโอที่ผมถ่ายก็ถ่ายแบบ สดๆเลยไม่ได้ตัดต่ออะไรเลยนะครับ มันจะไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์มากนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นการพูดการบรรยายมากกว่านะครับ โอเค วันนี้ผมตั้งใจจะมาถ่าย ปุ๋ยอัดเม็ด อันนี้ไม่ใช่อาหารนกนะครับ นี่ ไม่ใช่ อาหารนกนะครับ แต่เป็น ปุ๋ยอัดเม็ดนะครับ ที่ คนส่วนใหญ่ก็นิยมใช้กันนะครับ ปุ๋ยอัดเม็ดนี่นะครับ จะเป็นเม็ดเม็ดเม็ดอย่างนี้นะครับ กระบวนการในการทำปุ๋ยอัดเม็ดก็ค่อนข้างที่จะ ใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับ นี่ ใช้เวลาเป็นเดือนๆเลยน่าจะประมาณ2เดือนได้นะครับ ส่วนประกอบของมัน ก็คือ จริงๆมันก็อยู่ที่เราด้วยว่าเราจะ ใส่อะไรเข้าไปใน ปุ๋ยตัวนี้นะครับ เราต้องการที่จะให้ธาตุอาหารอะไรกับพืชที่เราปลูกนะครับ จะมีสารเคมีหรือไม่มีก็อยู่ที่ส่วนผสมที่เราใส่เข้าไปนะครับ สำหรับคนที่ปลูกพืชแบบเกษตรอินทรีย์ก็จะไม่ใส่พวกสารเคมีเข้าไปในเป็นส่วนผสมในการทำปุ๋ยอัดเม็ดนะครับ คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดคร่าวๆการทำปุ๋ยอัดเม็ดนะครับ ก็ ส่วนประกอบที่สำคัญ จะมีพวกขี้เค้กนะครับเขาเรียกกันว่าขี้เค้กนะครับ ก็จะเหมือนจะเป็น ผง อ้อยนะครับ ที่ผ่านจาก การทำโรงงานอ้อยนะครับขี้เค้กมันจะมีพวกธาตุอาหารไนโตรเจนสูงนะครับ แล้วก็พวก ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ เติมเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีพวก น้ำหมัก ต่างๆ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่แล้วแต่คนว่าจะใช้น้ำหมักอะไรนะครับ ส่วนใหญ่ก็น้ำหมัก ที่เห็นใช้กันก็น้ำหมักปลานะครับ ใส่ผสมเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีพวกปูนขาวที่ใช้สำหรับการเกษตรนะครับ แล้วก็ กระดูกป่นนะครับ หลายอย่างนะครับ ส่วนใหญ่ที่เราใช้กันนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ธาตุอาหารหลักๆที่เราเติมเข้าไปก็ NPK นะครับไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียมนะครับ แต่ก็จะมีพวก อินทรีย์วัตถุอื่นๆที่ให้ธาตุอาหาร อย่างอื่นด้วยนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ ก็ผสมคลุกเคล้ากันนะครับ แล้วก็หมักเป็นกองไว้นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 1 เดือนนะครับ ช่วงที่หมักไว้เป็นกองๆไว้เนี่ย เราก็จะรดน้ำทุก 5 วันนะครับ ให้มันมีความชุ่มชื้นนะครับ แล้วก็ราดพวกน้ำหมัก ด้วยนะครับ ทุกประมาณ 7 วันก็ได้ราดน้ำหมักนะครับ พอได้ที่แล้วปุ๊บ เราก็จะ เอาเข้าเครื่องบดนะครับ คล้ายๆกับเครื่องบด เพื่อนๆก็เห็นเครื่องบด ไส้หมูไหมครับ ไม่ใช่ไส้หมูดิ เครื่องบด หมูสับอะ เวลาเราไปซื้อหมูอะนั่นแหละมันคล้ายๆกันเลยนะครับ ก็จะเอา ปุ๋ย หมักที่เราหมักไว้เนี่ย ทิ้งไว้เป็นเดือนๆเนี่ย ไปใส่ในเครื่องนะครับ มันก็จะเป็นแบบ นี้เลยนะครับ ออกมาเป็นเส้นๆนะครับ แล้วก็ จะ แตกออกมาเป็นแท่งๆแบบนี้นะครับ เส้นๆเล็กๆนะครับ สะดวกต่อการใช้งานนะครับ หลังจากนั้นยังไม่เสร็จนะครับ เราก็ต้อง เอามาผึ่งอีกนะครับ ให้มันมีความแห้งนะครับ นี่ ให้มีความแห้งนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะบรรจุใส่กระสอบนะครับ แล้วก็นำไปใช้งานนะครับ บางคนเขาก็นำไปจำหน่ายนะครับ แต่ว่าการจำหน่ายเนี่ย เพื่อนๆคนที่จะทำ ปุ๋ยจำหน่ายเนี่ย เราก็ต้องศึกษาอย่างดีนะครับ เรื่องใบอนุญาตด้วยนะครับ ต้องไปขอใบอนุญาต นะครับ ใบคิวนะครับ ก็ลองศึกษานะครับสำหรับคนที่จะทำ ปุ๋ย เม็ดขายนะครับ ก็ลองไปศึกษาดีๆนะครับ ก็คนนิยมใช้กันเยอะนะครับ เพราะมันใช้ง่ายด้วย แล้วก็ค่อนข้างที่จะได้ผลดีนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ มาพูดคุยกับเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับผมก็อยากจะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่กดติดตามกันมานะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ผมก็ อยากจะถ่ายทอดอะไรที่มันแนะนำหรือว่า เป็นความรู้นะครับ ก็อยากจะถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ พูดคุยกันนะครับ ก็เป็นการทำการเกษตรแบบง่ายๆนะครับ ใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะครับ แค่นี้มันก็มีความสุขแล้วนะครับผม โอเคสำหรับใครมี คำถามหรือ ทัศนคติอะไรที่จะแบ่งปันกันก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ